สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ พอดีช่วงนี้ยุ่งๆนะครับยุ่งอยู่กับ โคกหนองนานะครับผมก็ช่วงนี้ก็ได้ฝน มา โปรยปลายมาครับพอได้ลง พืชผักผลไม้นะครับผมก็ อันนี้ก็เป็น อยู่โคกหนองนาบ่อปลานะครับผมบ่อปลา ลงปลาไว้ก็เกือบหมื่นตัวปลา นิลนะครับผมนี่ก็ไล่ปลูก ลงฟักลงแตงไทยลงฟักทอง ลงอะไรหลายอย่างนะครับผมก็ เลยก็ยังไม่มีโอกาสได้ พาชม ทุ่งนาข้าวของช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มมัวแต่อยู่ บนโคกหนองนานี่นะครับผมวันนี้พอมีเวลา นะครับผมก็ ฝนไม่ตกวันสองวันนะครับผมจากกรมอุตุก็แจ้งมาว่าพรุ่งนี้น่าจะฝนเริ่มทุกภูมิภาค หนักกว่ารอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วก็ ทางบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มตำบลในเมือง ตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็ ฝนโปรย มา 2-3 วันติดนะครับแต่ แหมตกไม่หนักนะครับผมก็เพิ่ง น่าจะทุกพื้นที่ก็ ฝน มายังมา วันสองวันนะเนาะแล้วก็กรมอุตุได้กรมอุตุแจ้ง ดูตามจุดตามข่าวก็ บอกว่า ฝนน่าจะพรุ่งนี้ รอบ ทั่ว ไทยนะครับผมน่าจะหนักแล้วก็จะตก แช่เหมือนกันเหมือนรอบที่ผ่านมานะครับผม อันนี้ข้าวกข95นะครับผมอายุก็ประมาณสัก 31-32 วันนะครับผม อันนี้ ดับน้ำคุณตาแกปล่อย ไปลงบิ่งล่างแกเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อ ปลายเดือนที่แล้วนะครับผมอันนี้ข้าว กำลังแตกกอกำลัง งามเลยนะครับผมกข95หรือดกเจ้าพระยาอายุ 31-32 วัน ก็วันนี้ มีเวลา เข้าป่า มาถ่ายทำ คลิปให้ดูนะครับตั้งแต่หว่านข้าวแล้วก็ยังไม่ได้ ลงคลิปให้ดูกันเลยนะครับผมกับข้าวกข95รอบนี้ข้าวจะห่างนะครับผมห่างมากเลยนะครับผม เนื่องจาก เปลี่ยน เจ้าพันธุ์ข้าวนะครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยงอก พองอกมาก็ พอเจอนกกระจิบกระจาบนะครับผมไหนจะนกพิราบนกกระจิบกระจาบ มาเอาน้ำเข้าเจอหอยอีกรอบนี้หอยเยอะมากครับหอยแบบ โอ้เยอะจริงๆปกติไม่เคยใช้ยาฆ่าหอยเลยนะครับรอบนี้ก็เลย ใช้นะครับก็อย่างที่เห็นกับที่มงเป็นมงโล่งนั่นนะครับก็ซ่อมเอานะครับผมก็ ซ่อมก็ไม่ไหวจะ โดนกินอีกนะครับผม อันนี้ก็คุณตาปล่อยน้ำเข้านานะครับก็เลยก็จะเป็นแห้ง ก็ดีเหมือนกันนะครับก็ให้มันได้แห้ง หน่อยนะครับผมเดี๋ยวเมื่อสักครู่คุณตาบอกว่า น้ำ ชลประทานก็ปล่อยมาแล้วนะบอกก็เลยใจเย็นๆแล้วค่อย จะหว่านปุ๋ยรอบสองก็ เดือน สิ้นเดือนนี้ก็เลยบอก ค่อยสักหลังกลางเดือนค่อย วิทย์นะครับผม ใกล้ๆสิ้นเดือนก็ค่อยวิทย์น้ำได้หว่านปุ๋ยกันนะครับผมก็ หว่านปุ๋ยรอบสองไป นะครับผมก็ข้าวบิงล่างนี่ก็จะโอเคหน่อยนะครับผม แต่บิง บนนี้จะห่างมากเลยนะครับรอบนี้ทำใจ ตอนนี้ เป็นไงบ้างหลายพื้นที่นะครับผม ได้ข่าวว่า ราคาข้าวแพงแพงมากๆนะครับผม แพงมา ข่าวดีของชาวไร่ชาวนารอบนี้ ก็ที่กำลังเก็บเกี่ยวกันตอนนี้ก็น่าจะได้ตัน รับ 12,000 13,000 นะครับผม ก็ถือว่า ข้าวดีมากรอบนี้เมื่อสักครู่ได้คุยกับคุณตากัน สองท่านที่ชอบที่มาช่วยหว่านข้าวก็บอกว่า มัน โชคใครโชคมันเนาะว่างั้น ครับก็ ของผมก็มันเกี่ยว ในช่วงข้าวยังไม่ขึ้นราคาก็ได้ 8,600 เนาะ ของคุณตาเกี่ยวเมื่อปลายเดือน ที่ผ่านมานะครับผมก็ช่วงข้าวกำลังขึ้นพอดีแค่ได้ 9,600 เกือบหมื่น นะครับผมเนี่ยแกหวานใหม่อันนี้ก็เป็น 85 ก็ปล่อย น้ำจาก โซนของผมลงไปเนี่ยครับผมปล่อย ไล่นกกระจิบกระจาบโอ้ไม่งั้น แย่แน่นะครับผมนกกระจิบกระจาบ ตัวทำลายเนี่ยออกจากนกพิราบแล้วก็เป็นนกกระจิบกระจาบเนี่ยโอ้โห ถอดใจเลยนะครับผม นี่ก็พามาพูดมาคุยกัน ครับข้าวกข95ฤดกเจ้าพระยานะครับผมเดี๋ยวก็จะมีเวลาแล้วก็จะทำคลิปให้ดูต่อเนื่องนะครับผมจนกว่าจะได้เก็บเกี่ยว กับช่วงนี้ บางพื้นที่ไหนรายงาน สักหน่อยเนาะ เป็นไงมั่งครับราคาข้าว กับกำแพงเพชร มี พี่ๆน้องๆ แจ้งก็อยู่ประมาณ 12,000 13,000 นะครับกำลังไล่เก็บเกี่ยวกันน่าจะ 13,000 เพชรบูรณ์วันนี้ก็ได้คุยกับคุณแม่ท่านหนึ่งก็อยู่ประมาณ 12,000 นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรือข้าว พิจิตรก็ 12,000 13,000 นะครับพิษณุโลกวันนี้ ไม่แน่ใจว่าแตะหลักหมื่นไปหรือยังแต่น่าจะไปพร้อมกันนะครับผมน่าจะ อาจจะหมื่นหมื่นต้นต้นหมื่นพัน ผมไม่มั่นใจนะครับผมเพราะ ช่วงนี้ ละแวกนี้ก็ยังไม่เห็นว่าในทุ่งทางใต้ก็เพิ่งเกี่ยวไป แต่ยังไม่ได้สอบถามราคานะครับผมน่าจะ ราคา อันนี้นะครับเพราะมันรู้สึกว่าได้ดูข่าวก็เริ่มมีผลตอนเนื่องเขาว่าอะไรนั้นทางอินเดียไม่รับ อะไรไม่ รับงดการส่งออกส่งเข้าข้าวอะไรนี่นะครับผมก็เลย ไม่แน่ใจยังไม่ได้ดูข่าวสารอะไรต่างๆแต่ที่ตอนนี้คือเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ เข้ามาพูดคุยกันก็มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายข่าวดีคือ ข้าวราคาขึ้นครับช่วงนี้ขึ้น เรื่อยๆนะครับผมมาพร้อมกับข่าวร้ายคือราคาปุ๋ยยูเรีย ก็รอบที่แล้วผมไปซื้อมา พาคุณแก่ไปซื้อนะครับผมตอน ในรอบที่ผ่านมานี่ก็เมื่ออาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยยังเพราะมันเป็น ยังไม่ได้ขึ้นนะครับผมก็ยูเรียยังอยู่ที่กระสอบละ850หรือ900นี่นะครับผมไม่มั่นใจ พอดี ผมก็ไม่มีตังค์นะผมตังค์ไม่พอผมก็ไปเอา ปุ๋ยมา2ลูกนะครับผมก็เอาสูตร18 18 88นะครับผมมาเนี่ยครับลงเนี่ยครับ ลงรอบแรก ก็ เจ้าของร้านก็แจ้งว่า งวดต่อมาก็จะขึ้นราคาปุ๋ยก็แต่ไม่มีตังค์ นะครับไม่มีตังค์ซื้อมา เก็บไว้ เลยก็ มัน จะหว่านปุ๋ยรอบสองรับรวงก็ รับท้องนี่ก็น่าจะ ได้ใช้ปุ๋ยแพงแน่ครับผม ปุ๋ยแพงขึ้นราคา น้ำมันก็ขึ้นราคาลิตรจะ40 บาทแล้วนะครับผม ก็ยังโชคดีชาวไร่ชาวนานะเขาเรียกที่นาทำนาปรังก็ยังได้ หายใจหายคอ หายใจโล่งหน่อยเนาะเขาบอกว่าหายใจโล่งหน่อยกับราคาข้าวครับก็เกวียนละ 12,000 13,000 นะครับผมก็เป็นที่น่าชื่นใจ ของผมกว่าจะได้เก็บเกี่ยวครับ นี่ก็ สิงหากันยา ตุลาโน่นนะครับผมก็น่าจะ ต้องรอลุ้นกันนะครับผมก็ช่วง ว่า ราคาข้าวจะเป็น รูปแบบไหนจะขึ้นหรือจะลดนะครับแต่ถ้าได้ขึ้นแล้วก็ดูแล้วครับผมปุ๋ยถ้าได้ขึ้นแล้วก็ น่าจะขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับผมแต่ราคาข้าวไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ราคาข้าวราคาดีมากนะครับผม หลายพื้นที่ นะครับผม ก็เลยมาพูดคุยกันด้วยพามาดูข้าวนะครับผมอันนี้คือ หลายท่านก็บอกว่าข้าวเขียวเขียวรอบเขียว เขียวใบดำก็บอกใช่อะไรผม ก่อนผมจะ หว่านปุ๋ยนะครับผมพอ ลง ทีบอมเรียกว่าธาตุอาหารทางใบ ก่อน อาทิตย์หนึ่งช่วงข้าวอายุ15วันนะครับผมก็ฉีด ก่อนจะหว่านปุ๋ยเพราะจะช่วยให้ต้นข้าวได้กินปุ๋ยเต็มร้อยนะครับผม ก็มีก็ดู ข้าวก็ดูสภาพไอ้นี้ด้วยครับสภาพดินสภาพ น้ำด้วยครับเลยผมผสมไอ้นั่นไปด้วยนะครับผมซิงค์ ช่วงนึงข้าวมันเหลือง เหลืองมากนะครับผมเจอแดด เหลือง แบบขนาดมีน้ำก็ยังก็เลย เรื่องนี้ก็ หลายท่านก็ คนแก่แถวนี้บอกบ้าบอคอแตก ก็ใช้ในช่วงข้าวที่มัน เริ่มตั้งท้องข้าวมันเหลืองข้าวมันเนี่ย ผมก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ ก็ คือเราดูตามสภาพดินสภาพน้ำเราก็เลือกที่ต้องใช้นะครับผม ว่าบางทีวิทยาคนแก่เขาก็อาจจะ ความคิดของเขาก็อยู่ที่จุดตรงนั้นนะครับผมอย่างเราเกษตรรุ่นใหม่เราก็จะเป็น เขาเรียกว่าเราก็ ดูสภาพดินสภาพน้ำไปด้วยนะครับผมก็ศึกษาไป ตลอดหาข้อมูลตลอดนะครับก็อาจจะเป็น แล้วแต่นะครับผมสูตรใครสูตรมันการบำรุง อยู่ที่ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับผมครับฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมยังไงจะอัปเดตให้ดู ทุกช่วง จนกว่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับผมจะได้มาพูดคุยกันกับราคาต่างๆกับพืชผล ไม่ว่าราคาปุ๋ยอะไรด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ